ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาที่ช่อง Auto VS Review วันนี้เราจะพามาชมรถกระบะขนาดเล็กสุดแกร่งรุ่นใหม่ล่าสุด Suzuki Carry Max Drive 2026 รถเพื่อการพาณิชย์ที่ Suzuki ออกแบบมาใหม่ทั้งหมด ทั้งรูปลักษณ์ที่ทันสมัยห้องโดยสารที่สบายขึ้น และสมรรถนะที่ดีกว่าเดิมเหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก พ่อค้าขายของหรือผู้ที่ต้องการรถใช้งานอเนกประสงค์ที่ทั้งประหยัดและทนทาน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Suzuki Carry Max Drive 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและทรงพลัง หน้ารถถูกออกแบบใหม่หมดกระจังหน้าสีโครเมียมพร้อมโลโก้ Suzuki เด่นชัดตรงกลาง ไฟหน้าแบบเลดทรงคมทันสมัยเพิ่มความสปอร์ตและช่วยให้ทัศนวิสัยดียิ่งขึ้น กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความแข็งแรง ตัวถังด้านข้างออกแบบเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง มีพื้นที่กว้างสำหรับติดโลโก้หรือสติกเกอร์ของธุรกิจ พื้นกระบะหลังขนาดใหญ่และแบนเรียบ สามารถบรรทุกของหนักได้สบายโครงสร้างเหล็กเสริมแรงช่วยให้ทนต่อการใช้งานทุกวันได้อย่างมั่นใจ ล้อดีไซน์ใหม่มีตัวเลือกอัลลอยเพิ่มความพรีเมียม ด้านท้ายของรถไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบแนวตั้งช่วยให้มองเห็นได้ชัดในเวลากลางคืน ฝาท้ายเปิดปิดง่ายสะดวกต่อการขนของ ระยะความสูงใต้ท้องรถเพิ่มขึ้นเล็กน้อยทำให้สามารถขับผ่านเส้นทางขรุขระได้ดีขึ้น ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและพื้นที่ชนบท ภายนอกโดยรวมเน้นความแข็งแรงใช้งานได้จริง และมีสไตล์ในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสาร Suzuki Carry Max Drive 2026 ก็ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ Suzuki ให้ความสำคัญกับความสบายและความสะดวกของผู้ขับขี่ แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่เรียบหรูใช้งานง่ายวัสดุภายในดูมีคุณภาพมากขึ้นมาตรวัดดิจิทัลพร้อมหน้าจอ LCD แสดงข้อมูลระยะทางอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันและสถานะของรถอย่างชัดเจนเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระดีขึ้น ลดความเมื่อยล้าเมื่อขับขี่ระยะไกล พื้นที่ภายในกว้างขวางมองเห็นทัศนวิสัยชัดเจนจากกระจกหน้าขนาดใหญ่ ระบบบันเทิงมีหน้าจอสัมผัสแบบใหม่ รองรับบลูทูธ USB และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบแอร์เย็นเร็วทันใจเหมาะกับอากาศร้อนในเมืองไทย ภายในยังมีช่องเก็บของหลายตำแหน่ง ที่วางแก้วน้ำและช่องเก็บเอกสารต่างๆ เสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างเห็นได้ชัด ช่วยให้การขับขี่เงียบและผ่อนคลายมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Suzuki Carry Max Drive 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ให้กำลังประมาณ 97 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 135 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดา 5 สปีดที่ปรับอัตราทดใหม่ให้ขับได้ดีทั้งในเมืองและทางไกล ระบบกันสะเทือนแน่นหนาและมั่นคงมากขึ้น แม้บรรทุกของหนัก การบังคับเลี้ยวเบา และแม่นยำทำให้ขับในตรอกซอยหรือที่แคบได้ง่าย อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถกระบะบรรทุกขนาดเล็ก ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำอะไหล่หาง่ายเหมาะกับเจ้าของธุรกิจที่ต้องการรถทำงานที่คุ้มค่าและใช้งานได้นาน สำหรับราคา Suzuki Carry Max Drive 2026 เปิดตัวอยู่ระหว่างประมาณ 420,000 ถึง 520,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่มั่นใจและความประหยัด โดยสรุปแล้ว Suzuki Carry Max Drive 2026 คือรถกระบะขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ทั้งบรรทุกของส่งของหรือทำธุรกิจรายวันรถรุ่นนี้คือคู่หูที่ไว้ใจได้ในทุกเส้นทาง แข็งแรงประหยัดและสะดวกสบาย นี่คือรีวิวเต็มของ Suzuki Carry Max Drive 2026 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto VS Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ